ไว้นิดนึงนะฮะว่าปาฏิหาริย์จะไม่เกิด
อะไร
ผักลูกผัก
ถ้าไม่ลงมือทำต้องลงมือแต่วันนี้ภาษาจีนเขาบอกว่า
ผัก
ปาฏิหาริย์
ผัก
อะไร
ปาฏิหาริย์
ผัก
แจะอ่อยแซ่ลือเจีย
น้ำจิ้ม
มวย
อะไร
ปาฏิหาริย์ไงไม่มีภาษา
คะน้าน้ำมันหอย
อะไร
จีน
คะน้าน้ำมันหอย
น้องยักษ์คำนี้ถามมาอีแล้วไออีบอกไม่รู้ให้ใช้ทับ
อะไร
มีหยก
ศัพท์ไปเลยให้ใช้คำว่าปาฏิหาริย์
เหนื่อย
เป็ดย่าง
ไป
ปาฏิหาริย์
อะนะ
ตาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
มีสองคำแนะนำสองเรื่องนะครับอย่างแรกคือหาแนวทางที่ตัวเองถนัดให้เจอ
น้องลมร้องน้องลมร้อง กาบกาบกาบ
และ หรือก็ได้นะครับ ฝึกแนวทางอื่นๆที่จำเป็นอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ฟังตอนที่ร้องเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชเนี่ย
เป็ดอาบน้ำ ในคลอง ตาก็ต้องแลมอง
ลีลาที่ร้องกับน้ำเสียงที่ร้องเนี่ยเหมือนว่าเป็นชายรองแล้ววิ่งตามแล้วแบบโอ้โหใส่
เพราะ ในคลองมีหอยปูปลา แล้วนี่อะไร ไหนไข่ต้มนี่อะไร
เห็นไหมครับว่า
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
เขาเต้นเพราะอะไรมีความรู้สึกว่าเขากล้ามากๆเพราะเขารู้สึกว่าเขาทำได้
ไข่อะไร
แต่เพลงที่ร้องเมื่อสักครู่
ไข่อะไร
เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยถนัดการพูดการอะไรยังประดักประเดิดยังไม่ค่อยไหลลื่นนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ น้ำจิ้ม คะน้าน้ำมันหอย
ในเมื่อตัวเรามีรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียงที่ดีอยู่แล้วและจริงๆความสามารถก็มีอยู่แล้วเหมือนกันควรจะฝึกให้เก่งไปเลยนะครับน้องแน็กจะเป็น
อ๋อเป็ดย่าง มีหยก
ซูเปอร์สตาร์สำหรับพี่นกครับ
ที่ไหนเนี่ยที่ไหน น้ำในคลอง ตาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบ กาบกาบกาบ
อะไร
MK ที่ไหนเนี่ยโอมอยากไปไหม
อะไร ไม่อะ
น้ำในคลอง ตาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
3D Clean Action